ดังนั้นความเชื่อความศรัทธาเนี่ยเมื่อเมื่อมันมันผ่านยุคผ่านสมัยมาแล้วเนี่ยมันอยู่ในยุคของเราเนี่ยดาดเดือนไปด้วยความเชื่อแต่คุณแม่ท่านได้ลาลับจากโลกนี้ไปแล้วแล้วก็ทิ้งแต่มรดกธรรมไว้ให้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องยึดคือเราจะต้องยึดตามแนวทางหลักการทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือหนทางเดินตามอริยมรรคมีองค์แปด แล้วเราจะต้องเป็นคนมีปัญญาศึกษาเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ แล้วเมื่อเรารู้สองตัวนี้แล้วเราจะรู้เลยว่าชีวิตของเราเนี่ยเราต้องการอะไรนะแล้วทีนี้พอเวลาเรา จะขับเคลื่อนให้ตนเองเป็นคนมีทรัพย์เป็นคนมีลาภเราก็จะต้องพยายามที่จะบริจาคเราจะต้องพยายามที่จะให้และอธิษฐานธรรมกับคุณแม่นะคะอธิษฐานธรรมคาถาที่คุณแม่ทิ้งไว้ในยามที่ตนเองห่อเหี่ยวในยามที่ตัวเอง เมื่อยล้าในยามที่ตนเองรู้สึกว่าไม่มีใครก็ลองอธิษฐานจิตดูก็จะสำเร็จสำเร็จนั่นเองนะคะเพราะชีวิตของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ลำบากมาตั้งแต่ต้นนะอาจารย์มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องก็จริงแต่พ่อแม่พี่น้องของเราก็ไม่ได้ช่วยเหลือเราทุกสิ่งทุกอย่างส่วนมากมีแต่เราพึ่งพาตัวเราเองและเราก็ต้องเดินไปตามเส้นทางของเราเองตามโชคชะตาวาสนาชีวิตที่มันลิขิตแต่ใครล่ะจะเป็นคนมาช่วยเราอ่ะหนึ่งใครจะเป็นคนมาช่วยเรายามที่เราล้มใครจะเป็นผู้ที่จะมาช่วยเรายามที่เราขาดแคลนยามที่เราหิวโหยยามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือยามที่เราทุกข์ยากลำบากใครจะเป็นผู้มาช่วยเราถ้าไม่ไม่ใช่บุญวาสนาบารมีที่เราสั่งสมอบรมมาถ้าไม่ใช่กรรมที่เราได้สร้างเอาไว้แล้วมันตามเลี้ยงตามส่งเราดังนั้นการที่เราจะนับถือพระรัตนตรัยหรือการที่เราจะนับถือคุณแม่บุญเรืองโตบุญเติมหรือกับการที่เรานับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมล้วนแล้วแต่จะต้องเดินตามเส้นทางนี้หมดเลยคือทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา เราจะต้อง บริจาคนะคะเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งกำลังแห่งทรัพย์สมบัติศีลการปฏิบัติเพื่อให้เราละเว้นจากอบายมุขแล้วก็ก้าวเข้าสู่ความดีแล้วก็พลังแห่งศีลเนี่ยเป็นพลังที่เราเห็นผลได้รวดเร็วแล้วพอเวลาเรามาฝึกสมาธิเจริญวิปัสสนาทำให้เราเกิดปัญญารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรชั่วอะไรเลวอะไรดีทางไหนคือคุณธรรมจริยธรรมทางไหนที่เป็นทางดีทางไม่ดีเราสามารถที่จะแยกแยะวิเคราะห์ได้และเราก็จะรู้ตามทางเดินของเราเมื่อเรารู้แล้วว่าการบริจาคทานเป็นสิ่งที่ดีการทำบุญตักบาตรเช้าเป็นสิ่งที่ดีการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเจริญภาวนาเป็นสิ่งที่ดีแล้วหลังจากนั้นนะคะเวลาเราเกิด ความฉุกเฉินใดๆในชีวิตและร่างกายของเราก็ลองอธิษฐานธรรมดูลองอธิษฐานจิตดูแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังอธิษฐานแม้แต่เหล่าพระสาวกก็ยังอธิษฐานจิตแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาเวลา เขาเรียกว่าเวลาจวนตัวหรือเวลาเกิดความยากลำบากบางประการอย่างเช่นหลวงพ่อหลวงปู่ที่ท่านต้องการอยากจะสร้างโรงพยาบาลท่านต้องการอยากจะสร้างตึกท่านต้องการอยากจะสร้างมหาเจดีย์หรือท่านต้องการที่จะสร้างตึกตราบ้านช่องต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับสาธารณชนเป็นประโยชน์กับศาสนาเป็นประโยชน์กับคนหมู่มากและจำเป็นจะต้องรวม รวมทรัพย์รวมปัจจัยในการสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะคะ ท่านสามารถสร้างได้อย่างไร ถ้าบุญวาสนาบารมีของท่านไม่เอื้ออำนวย แล้วก็ทวยเทพที่อยู่ในระแวกแถบนั้นก็อยากจะได้บุญด้วย แล้วก็ญาติโยมก็ก็อยากจะร่วมบุญด้วย ก็กลายเป็นพลังอันมหาศาล เห็นไหมคะ ท่านก็ยังต้องอธิษฐานจิต ท่านก็ยังต้องเข้าไปอธิษฐานในสมาธิของท่านเลย เป็นเช่นนั้น ดังนั้นถ้ามนุษย์คนไหนอยากจะให้ตนเองซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ทำมาค้าขายซื้อง่ายขายคล่องหากินเจริญรุ่งเรือง หรือจะสั่งสมบุญให้กับตนเอง เวลาตนเองได้ไปเป็นลูกสะใภ้อยู่กับสามี หรือตนเองเป็นสามีไปอยู่กับอ่า อ่า สามีไปอยู่กับภรรยา อยู่บ้านภรรยา ภรรยามาอยู่บ้านสามี สามีประกอบกิจการห้างร้าน หรือสามีจะเปิดธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เราเป็นคนมีบุญ เวลาเราไปอยู่ในบ้านเขา เขาก็จะเป็นคนที่ซื้อง่ายขายคล่อง เขาก็จะรู้สึกว่าเราเป็นลูกสะใภ้ เป็นลูกเขยที่มีบุญมีวาสนามีบารมี ตั้งแต่ได้ลูกเขยนี้เข้ามาแล้วรู้สึกว่ากิจการงานอะไรก็จะรุ่งเรือง ก็จะเปิด แล้วก็กิจการอะไรก็ทำก็จะรู้สึกซื้อง่ายขายคล่อง มีเงินมีทองเข้ามา มีเงินมีทองได้เก็บ อ่า ได้ออมเอาไว้ ครอบครัวนั้นก็จะรู้สึกว่ารู้สึกเริ่มรักเรา เริ่มหวงแหนเรา เริ่มดูแลเราเอาไว้ดั่งเป็นแก้วสารพัดนึก ดังนั้นครูบาอาจารย์จึงบอกว่า ถ้าเราเป็นคนมีบุญเราจะไปอยู่บ้านหลังไหน บ้านหลังนั้นก็จะมีอยู่มีกินมีทรัพย์นะคะ มีที่มาของเงิน จะเป็นซื้อง่ายขายคล่อง บ้านที่เคยอยู่ไม่เย็นเป็นไม่สุขก็จะคลี่คลาย ก็จะเริ่มมีศีลมีธรรม ก็จะเริ่มอยู่เย็นเป็นสุข เริ่มเริ่มอยู่สงบ บ้านที่ไม่เป็นร่องไม่เป็นรอย บ้านที่บ้านที่อดอยากลำบากยากจนอัตคัดขัดสนเรื่องอยู่เรื่องกินเนี่ย เวลาคนมีบุญได้ไปอยู่ในบ้านหลังนั้น ในช่วงระยะเวลานั้น